สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง สำหรับบทเรียนในวันนี้ เราจะมาเจาะดูเนื้อหาว่าทำไม BATMAN นะครับของ Christopher Nolan ถึงเป็น BATMAN ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมา กับ อี พี นี้ครับ Psychology of Batman The Transformation of Bruce Wayne นี่คือวิถีการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณคำถามจากทางบ้านนะครับ มีน้องคนหนึ่งถามมาใน quiz ที่ผมถามใน Instagram อ่ะเดี๋ยวมาอ่านคำถามให้ฟังก่อน รู้สึกเหมือนสภาพแวดล้อมที่บ้านค่อยๆกลืนตัวตนที่ผมสร้างไว้ตอนอยู่กรุงเทพ โดยไม่ทันรู้ตัว ต้องทำยังไงดีครับ Circumstance นะครับ สภาพแวดล้อมที่เราเติบโตมา เราอาจจะมาอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง สภาพแวดล้อม ครูฝึก เพื่อนร่วมงาน มันทำให้เรากลายเป็นผู้ใหญ่นะครับ การที่เราออกจากบ้านของเราไปอยู่ที่แบบไกลโพ้น มันทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะเรารู้จักการพึ่งตัวเอง รู้จักสังคมมากขึ้น มันคือการลบตัวตนเก่าๆ ลบอีโก้ ลบ identity เก่าๆของตัวเองไป แต่น้องคนนี้พอกลับไปที่บ้านนะครับ ก็เจอสภาพแวดล้อมเดิมๆ บรรยากาศเดิมๆ ที่อาจจะทำให้ตัวเองถูกกดดัน ที่ต้องทำให้ตัวเองนั่งหัวหด มีปากเหมือนมีตูดพูดไม่ได้ ผมเลยพิมพ์ตอบสั้นๆไปว่า เจ็ด ปีที่ห่างหาย transformation ไม่ได้เกิดกับ Bruce Wayne ที่กอตแฮมคิดตามนะ แต่เป็นสถานที่ที่ห่างไกลออกไป บนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ซึ่งภาพประกอบก็คือสิ่งที่ผมอธิบาย และผมจะมาอธิบายให้พวกคุณได้เข้าใจ มาอธิบายให้น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้าน ได้เข้าใจมากขึ้นผ่าน อี พี นี้ Initiation Phase ของ Hero Archetype ใน BATMAN เวอร์ชันของ Christopher Nolan Nolan เขียน BATMAN สามภาคนี้มาโดยสอดแทรกกลิ่นอายของคาร์ล กุสตาฟ จุง นักจิตวิทยาชื่อดัง Initiation Phase คือพิธีการเปลี่ยนแปลงตัวตน เปลี่ยนแปลงตัวตนคือเราเป็นอะไรบางอย่างในวัยเด็ก ผู้ชายนะครับโดนตีด้วยความร้อนด้วยความกดดันมหาศาลเหมือนตีดาบซามูไรตีเหล็กกล้าให้กลายเป็นดาบเล่มหนึ่ง มันต้องใช้ทั้งแรงดัน ใช้ทั้งความร้อน ใช้ทั้งการกระแทก การบีบอัดความพยายามที่ทำให้คราบเหล็กเก่าๆ ตัวตนเก่าๆ สนิมที่มันเกาะอยู่ แตกออกเป็นเสี่ยงๆ และกลายเป็นวัตถุชิ้นใหม่ ที่เราเรียกว่าดาบ ที่มันทั้งเหนียว แข็งแกร่ง แข็งแรง เงางาม และอันตราย นี่คือการเปลี่ยนแปลงของผู้ชาย Transformation คือสลายสถานะปัจจุบัน กำเนิดตัวตนใหม่ Transformation ไม่ใช่การเอาชุดมาใส่ แล้วบอกว่ากูคือ BATMAN ไม่ใช่การเอาชุดมาใส่แล้วบอกว่ากูคือทหาร ทหารยังไม่ได้วัดกันที่เครื่องแบบ ยังวัดกันที่ mindset ที่จิตใจที่ความแข็งแกร่งที่จิตวิญญาณ เราเลยเรียกคนพวกนั้นว่าทหารอาชีพ คาร์ล จุงนะครับ อธิบายไว้ว่าในพิธีโบราณของชนเผ่า warrior นักรบทุกชนชาติบนโลกใบนี้ Initiation คือจุดที่เด็กชายตายไป และชายที่เป็นผู้ใหญ่ได้กำเนิดขึ้นมา เมื่อที่จอร์แดนปีเตอร์สันเล่าเอาไว้ เด็กชายที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านเรื่องราวเลวร้ายคือ transformation นั่นคือ Pinocchio ส่วนชายที่ไม่ยอมออกไปเจอเรื่องราวท้าทาย ไม่กล้าเสียสละตัวเอง ไม่เอาตัวเองไปเจอกับความเจ็บปวด ไม่ต้องการสู้กับอุปสรรค ชายคนนั้นก็คือเป็นเด็กตลอดไปคือปีเตอร์แพน ใน Batman Begins นะครับ ช่วงนี้กินเวลา เจ็ด ปีเต็มที่บรูซห่างหายไปจากเมืองบ้านเกิดของเขาคือกอตแฮม และคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับก็ตั้งใจทำให้มันคือกลายเป็น Night Journey นะครับ การเดินทางบนค่ำคืนที่มืดมิด การลงสู่ความมืด เพื่อเกิดใหม่ เป็นตัวตนใหม่ๆ ข้อที่หนึ่งของการ transformation คือการละทิ้งตัวตน detachment ครับ การละทิ้งการปล่อยวางการเอาสิ่งที่มันเป็นตัวเราเป็นอีโก้เรายึดติดอยู่ในอดีตเนี่ยทิ้งออกไป ถอดเสื้อผ้าทิ้งไป ถอดยศบรรดาทิ้งไป ถอดทุกอย่างทิ้งไป ไม่มีใครสนว่ามึงเป็นใคร ลูกใคร ชาติกำเนิดอะไร ดูตัวอย่างบรูซเดินออกจากคฤหาสน์สุดหรู เอากระเป๋าเงินโยนทิ้งถังขยะ ทิ้งนามสกุล และไปใช้ชีวิตแบบคนเร่ร่อน ตัวตนเดิมของเขาเนี่ย มันเต็มไปด้วยสิทธิพิเศษนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ การที่ได้ชื่อว่าบรูซเวนไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเคารพมีแต่คนรู้จักริ้วล้อ มีแต่คนคอยเลียกระโปรงการไปไหนมาไหนของคนที่ชื่อบรูซเวนคือการมีสิทธิพิเศษ ไปในนามของบรูซเวนความมั่นใจแบบปลอมๆกับสถานะทางการเงินการแต่งตัวและการขับรถหรูและความสบายที่กัดกินและกัดกร่อนชีวิตของบรูซเวนมาตลอดระยะเวลาหลายปี การละทิ้งตัวตนนะครับจะนำไปสู่การที่เป็นเด็กชายที่แตกสลายและกำเนิดใหม่เป็นผู้ชายอย่างแท้จริง ข้อที่สอง การเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่รู้จัก เดินเข้าไปในดินแดนที่เราไม่รู้จักด้วยความสมัครใจ สมัครใจเท่านั้นไม่ใช่โดนบังคับที่ที่เขาไม่สามารถใช้ชื่อเสียง ไม่มีใครเคารพ ทุกคนเท่ากันอยู่ในคุกเหลือแค่จิตใจและความเป็นนักรบจริงๆ ที่จุงเรียกขั้นนี้ว่า Abyss นะครับ Abyss คือช่องว่างที่อีโก้ถูกทำลาย จนเราเนี่ยลงไปแตะจุดต่ำสุด จนได้เข้าใจ self จริงๆ จิตวิญญาณด้านลึกของตัวเองจริงๆ ที่อยู่ก้นบึ้งของจิตสำนึกเราที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อน ข้อที่สาม ครูผู้พาเข้าสู่ความลับของ Shadow คนคนนั้นคือลาสอัลกูลครับ ชายคนนี้โผล่มาสอนบรูซเวนในเรื่องพลังต่างๆ การต่อสู้ต่างๆ การฝึกกับลาสอัลกูลบนภูเขา การบังคับให้บรูซมองความกลัวของตัวเอง บรูซเวนมีความกลัวเรื่องอะไร ความมืด มีความกลัวเรื่องค้างคาว ภาพความจำในวัยเด็กที่ตกไปในถ้ำมืดๆและโดนค้างคาวรุมที่ไม่กล้าลุกขึ้นที่เกิดอาการแพนิค ภาพทรงจำในอดีต ที่พ่อแม่ของตัวเองถูกสังหารต่อหน้าต่อตา โดยแก๊งอาชญากรรมในเมืองกอตแฮม การเผชิญหน้านะครับ การที่มีครูผู้ฝึกพาเข้าสู่ความลับของพลังที่อยู่ด้านมืด เหมือนกับชายในอดีตนะครับ ชายชาวสปาร์ตัน เด็กชายสปาร์ตัน กว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาจะต้องออกเดินทางเข้าป่า ในนี้เขียนว่า สามสิบ วัน แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันกี่วันนะครับ ในประวัติศาสตร์จริงๆมันกี่วัน หรือทหารที่ต้องเข้าหลักสูตรรบพิเศษ และเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เฉียดตาย ไม่ว่าจะเป็นการโดนจับน้ำกอกจมูก การโดนมัดมือมัดเท้าและโยนลงทะเล การทิ้งเอาไว้ในที่สูง การที่ขึ้นปีนป่ายหน้าผา โดยที่ไม่มีอะไรเซฟ มีแค่มือนะครับ กับผงแมกนีเซียม การจะเข้าไปสู่จุดที่มันอันตรายแบบนั้นได้ คุณจะต้องมีครูฝึก หรืออาจารย์ ทุกที่มีอาจารย์หมดลองสังเกตดู จีน ญี่ปุ่น ยุโรป อาจารย์หรือครูฝึกพาเข้าสู่พลังของอำนาจ power การใช้ดาบ การใช้ลมปราณ การใช้วิทยายุทธ และที่สำคัญนะครับ ผมเคยบอกไว้แล้วว่า คนที่จะต่อสู้กับความชั่วร้ายได้ ไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่การให้อภัย มีแต่คนดีที่ติดอาวุธเท่านั้นที่จะเอาชนะความชั่วร้ายที่ไม่เคยปราณีใครได้ ความชั่วร้ายมันไม่ มันไม่ได้เกรงใจความดี ความชั่วร้ายสยบต่อคนดีที่ติดอาวุธ เพราะฉะนั้นคนดีทุกคนนะครับ หยิบดาบของคุณขึ้นมา วางคัมภีร์ลงบ้าง หยิบดาบของคุณขึ้นมา ทำร่างกายให้แข็งแรง ผู้ชายที่มีค่า มีคุณสมบัติในการปกป้อง และได้รับการนับหน้าถือตาจริงๆ ไม่ใช่คนที่ยอมจำนน และบอกว่าตัวเองกำลังทำดีกำลังเสียสละ แต่คือคนที่กล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้กับความชั่วร้าย ด้วยพลังอำนาจที่ตัวเองมี บางครั้งเราจะต้องยืมดาบของด้านมืดมาใช้บ้าง เพื่อต่อสู้กับความมืด นี่คือเคล็ดลับการเข้าสู่พลังของ Shadow นะครับ Shadow ในมุมมองของคาร์ลกุสตาฟจงคือความมืดที่อยู่ภายใน หรือพลังด้านลบที่เราเกลียดมันมาตลอด ความกลัวเล็กๆที่เราปฏิเสธมันมาตลอดชีวิต คาร์ลจุงบอกว่าให้เรา integrate กับ Shadow หยิบมันมาใช้รวบรวบรวมตัวเราให้เข้ากับตัวมัน อีโก้หรือ self เข้าไปรวมกับ Shadow เมื่อไหร่ มันคือ แสงสว่างนะครับ เมื่ออีโก้หรือ self เราเนี่ยเข้าไปรวมกับ shadow ของด้านมืดตัวเองได้เมื่อไหร่ เราจะกลายเป็นบุคคลที่นำด้วยความแสงสว่าง แต่ถืออาวุธของศาสตร์มืดที่สามารถใช้ต่อสู้กับความชั่วร้ายความอธรรมได้ ข้อที่สี่ Death and Rebirth Symbolism สัญลักษณ์ของความตายที่กลายเป็นการเกิดใหม่ มนุษย์เพศชายจะต้องถูกกระทำการชั่วร้ายอย่างป่าเถื่อนจากความอาชญากรรมของศัตรูของความมืดมิด กระแทกเข้าไปบดขยี้เข้าไปจนมันล้มแล้วล้มอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งวันหนึ่ง เขาชูมือขึ้นมา ลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเอง การต่อสู้ของบรูซเวนทำให้เขาหมดสติครั้งแล้วครั้งเล่า ภาพครั้งเก่าที่โฉบออกมาจากความมืดที่เขาหลอนอยู่ทุกๆวัน เพราะมันคือความกลัว ลาชอัลกูลรู้ว่าบรูซเวนกลัวอะไร และเขาก็ใส่ความกลัวนั้นไปทุกวันทุกวันจนกระทั่งกลายเป็นความเคยชิน และบรูซเวนนะครับก็กลายเป็น BATMAN ในครั้งต่อมา ใช้พลังในสิ่งที่เขากลัวมารวมกับตัวตนที่เขาเป็น เพื่อใช้ต่อสู้กับศัตรู ต่อสู้กับอธรรม นี่คือการ integrate กับ Shadow ตามหลักของคาร์ล กุสตาฟ จุง ขั้นตอนการเกิดใหม่ ชายคนเดิมถูกทำให้ตายไปในเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จำเป็นต่อการที่จะเข้าใจตัวเอง หรือ self จริงๆ ที่มันนอนอยู่ด้านล่างนั้น คุณจะต้องละคุณจะต้องละทิ้งทุกอย่าง ยศถาบรรดาศักดิ์ สถานะการเงินนามสกุลตัวตนของตัวเอง ทิ้งทุกอย่างทำตัวให้แตกสลายโดนบทขยี้จนการบทขยี้นั้นเกิดแสงสว่างขึ้นมา คือการเกิดใหม่คือการ rebirth เหมือนนกฟีนิกซ์ทุกครั้งที่มันตายจะเข้าสู่วัฏจักรการเกิดใหม่ ข้อที่ ห้า Return as something beyond human กลับสู่โลกพร้อม archetype ใหม่ นี่แหละครับคือการ transformation คือการเปลี่ยนแปลงโดยแท้จริง หลังจากผ่านศึกผ่านการฝึกบูชไม่ได้กลับมาเป็นเศรษฐีหนุ่มที่มากด้วยอีโก้และความมั่นใจแบบปลอมๆกลวงๆเหมือนเดิม แต่เขากลับมาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคนธรรมดาทั่วไป ชายคนหนึ่งกลายเป็น symbolic of warrior สัญลักษณ์ของนักรบและฮีโร่ นี่คือการเดินทางของฮีโร่ครับ การพัฒนาตัวเอง มันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิด มันไม่ใช่การถ่ายรูปลง Instagram โชว์ซิกแพคโชว์ความหรูหราใส่เสื้อผ้าสวยๆ แล้วบอกว่าการพัฒนาตัวเอง Reels ในเวลา สามสิบแปด วินาที ที่ทำให้คุณเห็นการผ่านขั้นตอนของคนนั้นคนนี้ บางทีมันอาจจะเป็นการ acting ก็ได้ ตัดฉากเอามาใส่ เพื่อให้ดูว่าโอ้คนนี้มันพัฒนาตัวเอง สรุป initiation phase หรือเฟสของการพัฒนาตัวเองต่อการเปลี่ยนผ่านผ่านพิธีกรรม คือการเปลี่ยนผ่านของชายธรรมดาสู่ warrior archetype บรูซเวนผ่าน ห้า ขั้นตอนแบบสมบูรณ์ หนึ่ง ตัดตัวตนเดิมทิ้งไป ทิ้งนามสกุลเวน ทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ทิ้งเงินกลายเป็นคนธรรมดา ทั่วไปไม่มีชื่อ no name nobody อยู่ในคุก โดนอัด โดนกระทืบ สอง เผชิญโลกที่อีโก้ใช้ไม่ได้ คุกและความสกปรกลดอีโก้ของพวกเราลง คุกปฏิบัติต่อทุกคนเท่ากันหมด ความสกปรกมันบดบังความสวยงามของผิวหน้ากลิ่นกาย มันบดบังอีโก้ บดบัง self ของเราหมด ใครที่หน้าตาดี ผมสวย ดูดี ปากหอมสะอาด คุณได้เข้าไปอยู่ในคุกที่สกปรกโดยปราศจากการชะล้าง ทุกคนมันเท่ากันหมดมันคือแมลงเหม็นๆเน่าๆ ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ข้อที่สาม รับการฝึกจาก mentor ที่โหดที่สุดคือลาสอัลกูล สี่ การตายในเชิงสัญลักษณ์ และการเกิดใหม่ใน Shadow ห้า เขากลับมาในฐานะของ BATMAN ของฮีโร่ตัวตนใหม่ที่ไปสร้างจากข้างนอกบนยอดเขา ไม่ใช่ในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผู้หญิง คลับ รถหรู แต่บนยอดเขานั้นนะครับ ประกอบไปด้วยสภาพอากาศที่โหดร้าย ความเป็นอยู่อย่างธรรมชาติที่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกและปราศจากความสบาย การต่อสู้กับบุคคลที่อันตรายที่สุดในโลกทำให้บรูซเวนกลับมาเป็น BATMAN คำถามของผมก็คือ Initiation Phase ของคุณที่ดูอยู่ ของผู้ชายทุกคนที่ดูอยู่ ตอนนี้คืออะไร มันอาจจะเป็นรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึง อาจจะเป็นคุกหรือเปล่า แต่คุณเป็นคนธรรมดาก็ไม่อยากไปเข้าคุก ถูกไหม อาจจะเป็นในรูปแบบอื่นหรือเปล่า เช่นโรงเรียนประจำ จากโรงเรียนมัธยมขึ้นสู่มหาลัย หรือจะเป็นรูปแบบในโรงเรียนทหาร ค่ายทหาร กฎเกณฑ์ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ แต่สิ่งที่คุณหาได้และคุณไม่ต้องลำบากมากกว่านั้น คือการเดินไปยิมมวยที่ใกล้ที่สุดที่บ้านของคุณ เดินเข้าไป ไม่ต้องแนะนำว่าตัวเองเป็นใคร ไม่ต้องบอกยศ ไม่ต้องบอกชื่อ ไม่ต้องอะไร และครูฝึกในยิมจะปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกัน ปากแตกเหมือนกัน หน้าช้ำเหมือนกัน ตาเขียวเหมือนกัน นี่แหละครับ คือการละทิ้งอีโก้ ละทิ้ง self โดนบทขยี้เพื่อที่จะกลายเป็นอะไรบางอย่าง ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแบบบรูซเวนกลายเป็น BATMAN Transformation ไม่ใช่เรื่องของการทำคอนเทนต์มาโชว์คนอื่น Transformation เจ็บปวดเสมอ และมันก็เจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง ใครหลายๆคนชอบความสวยงามของผลลัพธ์ แต่หลายคนเหล่านั้นไม่ชอบ process หรือกระบวนการที่จะได้รับมาซึ่งความยิ่งใหญ่ของการ transformation คุณพร้อมหรือยัง แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดี